แมงงอด ชาแนล สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคลิป อี พี ที่เจ็ดที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ามีสมาชิก YouTube นะครับสองท่านนะครับ ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านแรกบอกว่าให้ช่วยรีวิวรถหน่อยนะครับ ส่วนท่านต่อมานะครับ ก็ถามเกี่ยวกับกล่องหลังนะครับ ที่ติดมาว่าของยี่ห้ออะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็ได้ตอบลงไปในคอมเมนต์แล้วนะครับ ว่ากล่องของยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ซื้อมาจากที่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องของการรีวิวรถนะครับ วันนี้ผมมีเวลาแล้ว ผมก็จะรีวิวรถแล้วก็รีวิวกล่องท้ายไปด้วยเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องการรีวิว Suzuki Address นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เมื่อเช้านะครับผมยังไม่ได้กินกาแฟมานะครับ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าง่วงๆนะครับ ไม่ค่อยรู้สึกสดชื่นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวรอบๆบริเวณวัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ค่อยมาชมการรีวิว Suzuki Address คันนี้นะครับ ตอนนี้เราไปหากาแฟ หาขนม กินให้สดชื่นก่อนครับ ไปครับ สำหรับร้านกาแฟที่ผมจะกินก็อยู่บริเวณทางเข้าวัดนะครับ สั่งกาแฟเรียบร้อยครับ ระหว่างรอกาแฟนะครับ เราก็มาดูบริเวณภายในร้านกันนะครับ ค่อนข้างจัดออกมาได้สวยร่มรื่นน่านั่งมากเลยนะครับนั่งรอไม่ถึงห้านาทีครับ กาแฟมาละกาแฟมาขนมก็ตามมาครับ หลังจากกินกาแฟเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเดินชมรอบๆบริเวณวัดกันครับบรรยากาศภายในวัดนะครับ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ สะอาดสะอ้านครับ น่าเดินเที่ยวมากๆเลยนะครับ วันหยุดนะครับ ใครไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็ลองพาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะครับ ถ้ามาไม่ถูกจริงๆนะครับ ก็เปิด Google Map นะครับ รับรองมาถูกแน่นอนครับ ของฝากของกินก็มีพร้อมเลยนะครับ จะซื้อไปกินเอง หรือว่าจะซื้อไปฝากญาติพี่น้องก็สะดวกสบายครับ ผลไม้ก็มีนะครับ มีให้เลือกมากมายครับ ทั้งอะโวคาโดนะครับ ทุเรียน ส้มนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ หลังจากที่กินกาแฟแล้วก็เดินเที่ยวรอบๆวัดกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับ นั่นคือการรีวิว Suzuki Address นั่นเองครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ Suzuki Address นะครับ ก็คือว่าการออกแบบนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ เท่าที่ผมมองนะครับ จากด้านหน้านะครับ ไปจนถึงด้านหลังนะครับ ผมมองแล้วนะครับ มันมีความแหลมคมนะครับ ยิ่งมองด้านหน้านะครับ เหมือนกับ ปลาฉลามมากๆเลยนะครับ ที่พร้อมจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ดูแล้วมีความสวย ลงตัวดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดู ส่วนประกอบของรถนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์เป็นระบบหัวฉีดนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ หนึ่งร้อยสิบสาม ซีซี มาดูในส่วนของล้อหน้ากันบ้างนะครับ จะเป็นล้อแม็กแบบ ห้า ก้านอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มาพร้อมกับโช้คอัพแบบ telescopic นะครับ แล้วก็ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกนะครับ มาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อหลังจะเป็นแม็กห้าก้านอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกับล้อหน้านะครับ แต่ว่าโช้คอัพเป็นโช้คอัพเดี่ยวแบบคอยล์สปริงนะครับ แล้วก็เบรกจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ก้านเบรกทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีตัวล็อกเบรกมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาจอด มาดูแฮนด์ทางด้านซ้ายมือกันบ้างนะครับ ว่ามีปุ่มกดอะไรบ้าง ด้านบนนะครับก็จะเป็นสวิตช์ไฟสูงต่ำ ตรงกลางนะครับจะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นแตรนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูทางฝั่งขวามือกันบ้างนะครับ ทางฝั่งขวามือนั้นนะครับ จะมีเพียงปุ่มเดียวนะครับ นั่นก็คือปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรามองลงมาด้านล่างนะครับ เราจะพบช่องเสียบกุญแจนะครับ เก๊ะใส่ของซ้ายขวานะครับ แล้วก็ที่ห้อยของนะครับ จะอยู่ตรงกลางระหว่างเก๊ะซ้ายขวานะครับต่อมานะครับ เราก็มาดูในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างนะครับ เมื่อปิดกุญแจนะครับ ไฟเครื่องจะโชว์ขึ้นมานะครับ แต่เมื่อเราสตาร์ทแล้วก็ขับไปได้สักพักนะครับ ไฟจะต้องดับนะครับ ถ้าไม่ดับนะครับ รถมีปัญหานะครับ แล้วก็จะมีเข็มวัดความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านบนเข็มวัดความเร็วนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอกระยะทางที่เราได้ใช้งานไปนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีเข็มวัดระดับน้ำมันนะครับ ในส่วนมุมบนด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีไฟสีฟ้านะครับ แสดงสถานะไฟสูงไฟต่ำนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ จะแสดงแค่ว่าเราได้เปิดไฟเลี้ยวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แยกแสดงซ้ายหรือขวานะครับ ลองดูนะครับ เวลาเปิดก็จะเป็นไฟสีเขียวกระพริบอย่างนี้นะครับ เมื่อเปิดเบาะขึ้นมา เราจะพบกับถังน้ำมันนะครับ ซึ่งมีขนาด ห้าจุดสอง ลิตร แล้วก็ช่องเก็บของนะครับ ที่มีขนาด ยี่สิบจุดหก ลิตรนะครับ ซึ่งก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่หมวกลงไปดูนะครับ หมวกกันน็อกของผมนะครับ เกือบเต็มใบนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ปิดเบาะได้นะครับ ดูแล้วนะครับ หมวกเต็มใบก็น่าจะใส่ได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมใส่เพิ่มเข้ามานะครับ มีแค่ชิลกับกล่องท้ายนะครับ ในส่วนของชิลนั้นนะครับ ผมได้มาจาก Facebook นะครับ ลอง search หาคำว่านะครับ เปียกเซอร์วิสชิลบังลมนะครับ ของพี่คนนี้นะครับ เขาจะมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ สามารถดัดแปลงให้เข้ากับรถเราได้นะครับ จะให้ดีนะครับ เอารถไปที่บ้านของแกนะครับ เดี๋ยวแกจะ ดูให้นะครับว่าอันไหนที่มันเหมาะสมนะครับ มาถึงในเรื่องกล่องท้ายนะครับ กล่องท้ายนี่ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ยี่ห้อโมโตออนะครับ ตอนที่สั่งนะครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ รวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ หกร้อยสามสิบ บาทครับ แต่ต้องเอามาโมนิดนึงนะครับ เพราะว่าถาดกล่องที่แถมมากับแหลกของ Suzuki Address นะครับ รูไม่ตรงกันนะครับ โดยวิธีการที่ผมใช้นะครับ เอาแกนดรัมเบรกนะครับ มาเจาะรูนะครับ แล้วก็เยื้องรูให้มันตรงกับถาดกล่องนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล่องได้ครับ สบายๆเลยครับ กล่องมีขนาดเล็กนะครับ เพียงแค่ สิบหก ลิตรนะครับ ไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้นะครับ ถ้าใครจะซื้อมาใส่หมวกกันน็อกครับ แนะนำให้ซื้อขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตอนที่ผมไปซื้อมานะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนของแถมที่ได้มากับรถนะครับ ก็จะมี หมวกกันน็อก Suzuki หนึ่งใบครับ เสื้อแจ็คเก็ตลาย Suzuki แบบมีฮูดหนึ่งตัวครับ พร้อมการจดทะเบียนแล้วก็พรบครบเลยครับ ทีนี้เรามาดูท่าทางหรือว่าท่านั่งในการขับขี่บ้างนะครับ ความสูงของผมคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนนะครับ ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ เวลาขับก็ ลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ วางเท้า เกือบๆจะเต็มนะครับ แต่ก็เต็มไม่ดีนะครับ แต่ก็ ต้องใช้การขยับไปข้างหน้าช่วยนะครับ แล้วรถคันนี้ผมก็ได้ไปปาดเบาะลงมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลย สามารถวางเท้าได้ ค่อนข้างมั่นคงนะครับ ระยะห่างระหว่างเบาะกับคอนโซลหน้าก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับใครที่ตัวสูงๆนะครับ เวลานั่งก็ขยับขึ้นมาให้มันเต็มเบาะก็สามารถขับได้แล้วครับ ขาไม่ติดแน่นอนครับ ระยะห่างค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาถึงเรื่องนะครับที่ทุกๆคนรอคอยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Top Speed ของ Suzuki Address นั่นเองนะครับ มาดูกันว่า Suzuki Address นั้นนะครับ จะทำ Top Speed สูงสุดได้สักเท่าไหร่ครับ ถ้านั่งขับที่ผมนั่งขับนะครับ ผมก็นั่งตัวตรงนะครับ แล้วก็นั่งกันมาสองคนนะครับ น้ำหนักรวมก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ความเร็วที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้วยแรงลมที่มาปะทะนะครับ แล้วก็น้ำหนักของคนสองคนนะครับ ความเร็วที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมบิดหมดปลอกแล้วนะครับ แต่ถ้านั่งคนเดียวนะครับ แล้วก็หมอบด้วยนะครับ ก็คิดว่านะครับ น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับ Suzuki Address นะครับ ด้วยฟังก์ชันที่ให้มานะครับ อาจจะดูไม่ทันสมัยมาก แต่นี่ก็เป็นข้อดีนะครับทำให้รถมีราคาถูกนะครับ เหมาะที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือจะนำไปออกทริปก็ดีนะครับ เพราะรถค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ โดยเฉพาะนะครับ พนักงานส่งอาหาร ส่งสินค้าออนไลน์นะครับ อันนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะว่า กันตกหรือว่าแล็กหลังของ Suzuki Address นะครับ จะเจาะรูมาให้แล้วนะครับ เราสามารถไปซื้อกล่องมาใส่ได้เลยนะครับ แต่ปัญหาของ Suzuki ก็มีนะครับ คือเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหาศูนย์บริการยากนะครับ หาตัวแทนจำหน่ายยากนิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะหาซื้อยากนั่นเองนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ เคยเข้าไปหาศูนย์หรือตัวแทนจำหน่ายในอยุธยานะครับ แต่ก็ไม่มีรถตัวโชว์ให้ดูนะครับ ก็เลยต้อง ขับรถนะครับ ไปซื้อที่คลองสามนะครับ ศูนย์ใหญ่ที่คลองสามนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ด้วยความชอบในเรื่องของเครื่องยนต์ของ Suzuki นะครับ ที่มีความทนทานนะครับ ลำบากแค่ไหนก็ต้องไปซื้อนะครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่ซีเรียสเรื่องต้องเห็นรถตัวจริงก่อนซื้อเหมือนผมนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ ผมลองไป search หาใน Shopee แล้วนะครับ ก็มีรถ Suzuki Address ขายอยู่นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อ Suzuki Address นะครับ ลองไปเปรียบเทียบความคุ้มค่ากันดูนะครับ สำหรับใครที่ได้รับชมแล้วนะครับ อยากเสนอแนะหรือคอมเมนต์อะไรก็เชิญคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเปียกแมงงอด ชาแนล ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ